สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ตอนนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้มาส่งมอบกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ IM1 ให้กับสมาชิกเกษตรกร ที่สหกรณ์การเกษตรบ้านลาดและมารับซื้อผลสุกผลสดโกโก้สายพันธุ์ IM1 ของสมาชิกเกษตรกร และตอนนี้ผมยืนอยู่กับท่านประธานฟื้นครับท่านสวัสดีครับท่านประธานฟื้นครับครับท่านประธานฟื้นภูลสมบัติ ผู้ดูแลและรับผิดชอบโครงการส่งเสริมการปลูกโกโก้พันธุ์ IM1 ที่สหกรณ์การเกษตรบ้านลาดและเริ่มดูแลมาตั้งแต่เริ่มพูดคุยกันตั้งแต่ปี 62 จนกระทั่งเริ่มปลูกปี 63 และปัจจุบันนี้ปี 65 ผล โกโก้ที่ปลูกกันไว้สมาชิกเกษตรกรปลูกไว้ ก็เริ่มมีผลผลิตและส่งขายให้กับบริษัท JPY ซึ่งเป็นบริษัทตัวกลางบริษัทเครือข่ายของมาร์คลินฟาร์ม ก็มารับผลสุกทุกเดือน และครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งครับท่านประธานครับรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มาแล้วเห็นผลผลิตผลสุกโกโก้สายพันธุ์ IM1 ของสมาชิก เพิ่มจำนวนมากขึ้นจากรอบก่อนๆมา อันนี้น่าจะเกือบตันครึ่งหรือเกือบ
ประมาณตันห้าครับ
ครับประมาณตัน5นะครับฮะ1,500 โลขึ้นแน่นอนนะครับ ครับท่านประธานครับ ในสหกรณ์บ้านลาดเรามีเกษตรกรปลูกกันแล้ว และตอนนี้มีผู้ที่สนใจที่จะปลูกเพิ่มขึ้นไหมครับ
มีครับตอนนี้วันนี้ก็มาติดต่อว่า จะมาปลูกกล้าพันธุ์เมื่อไรและเมื่อไรจะมาอีก
ครับผม
ก็มีสมาชิกของสหกรณ์เริ่มที่จะตั้งใจที่จะปลูกกันอีกเริ่มขึ้นครับ
ครับผมมีทั้งสมาชิกรายเก่ารายใหม่
ครับ
เห็นแล้วว่าปลูกกันตั้งแต่ปี 63 ที่ปลูกกันไปแล้วเห็นผลผลิตและเริ่มขายได้จริง
ครับ
เกษตรกรที่ปลูกแล้วก็พยายามเพิ่มจำนวนที่จะปลูกเพิ่มขึ้น
ครับ
จำนวนมากขึ้นเพิ่มขึ้น และสมาชิกที่เป็นเครือข่ายของสหกรณ์การเกษตรบ้านลาดได้เห็นแล้วว่าทางบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้มาส่งเสริมปลูกและรับซื้อผลผลิตจริง
ครับผม
ก็มีผู้สนใจที่จะมา
เพิ่มขึ้น
สั่งจองกล้าพันธุ์และปลูกกันเพิ่มขึ้น
ครับ
นี่คือความเป็นจริงของโกโก้ ทางบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดเป็นฝ่ายส่งเสริม เป็นบริษัทเครือข่ายของมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลตและมาส่งเสริมปลูกที่นี่เราซื้อ ผลสุกผลสดจริงตามระบบเกษตรพันธสัญญาที่เราทำสัญญาซื้อขายผลผลิตไว้กับเกษตรกร ซึ่งทำไว้2ฉบับ ฉบับแรก JPY ออกให้สมาชิกเกษตรกรวันมาส่งมอบกล้าพันธุ์มีคู่มือให้ แนะนำวิธีการปลูก และก็มีสัญญาซื้อขายผลผลิต มีใบเสร็จครบวงจรทั้งหมดเลย และเราทำสัญญาให้กับมาร์คลินฟาร์มอีก1ฉบับ เพราะว่ามาร์คลินฟาร์มจะออกหนังสือสัญญาให้กับเกษตรกรอีก1ฉบับทำรอบละ30 ปี ตามระบบเกษตรพันธสัญญา ซึ่งในความเป็นจริงของเรื่องของโกโก้เราจะเห็นว่าในเมื่อปลูกแล้ว ไม่มีโรงงานแปรรูปไม่มีตลาดส่งออกที่ชัดเจนไม่สามารถที่จะทำให้เกษตรกรเกิดความมั่นคงได้กระแสโกโก้ที่เติบโตมาตั้งแต่ปี 60 จนกระทั่งถึงปัจจุบัน เติบโตแล้วค่อยๆหายไปตามกระแสที่ เขาปลูกสายพันธุ์อาจจะแตกต่างกันก็เราก็ไม่ว่ากันแต่เกษตรกรไม่ได้ศึกษาวิเคราะห์ให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจปลูกไปแล้วอาจจะไม่มีโรงงานแปรรูป บริษัทที่ส่งเสริมก็ไม่รู้จะซื้อผลสุกโกโก้เอาไปทำอะไรแปรรูปแล้วถึงมีแปรรูปแล้วผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปนั้นขายที่ไหนขายให้ใครมีตลาดหรือไม่นั่นคือความเป็นจริงของโกโก้ความมั่นคงของเกษตรกรเกิดขึ้นไม่ได้เริ่มต้นตั้งแต่โกโก้สายพันธุ์ดี และมีโรงงานแปรรูปที่ดี และมีตลาดที่ดีทั้งภายในและต่างประเทศนี่คือความมั่นคงของพี่น้องเกษตรกรครับท่านประธานครับลอง มองไปในเรื่องของความ มั่นคงของเกษตรกรที่มาปลูกพันธุ์ IM1 แล้วมองไปที่อนาคตว่าโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจอย่างไรเชิญท่านประธานเสริมให้กับพี่น้องเกษตรกรนิดนึงครับ
ครับได้ เพราะว่าผมคิดอยู่แล้วว่าขณะนี้หากเราระหว่างเปรียบเทียบข้าวนะ
ครับ
ต่อหนึ่งไร่กับ
ครับ
ปลูกโกโก้ต่อหนึ่งไร่นะในพื้นที่เดียวกัน
ครับ ครับ
ผมคาดว่าอนาคตของ โกโก้นะจะดีกว่าข้าวมากเพราะว่าการลงทุนน้อยกว่า
ครับ
แล้วก็แรงงานก็น้อยไม่ต้องใช้อะไรมาก
ครับ
และเกี่ยวกับเรื่องต้นทุนก็ไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรมาก
ครับ
แต่ข้าวนะเราทำไปแล้ว ได้ผลจริงแต่มันไม่มากเป็นค่าใช้จ่ายเสียหมดนะเหลือแล้วจะไม่เท่าไหร่สมมติว่าในช่วงหากว่าเกษตรกรที่สนใจที่จะปลูกโกโก้ผมแนะนำให้ปลูกโกโก้ตั้งแต่
ครับ
1,000 ต้นขึ้นไปนะ
ครับผม
ใน 1,000 ต้นนี้เราถัวเฉลี่ยแค่ ประมาณ3 กิโลต่อต้น
ครับ
ต่อเดือน
อ่าฮะ
1,000 ต้นนี้เราจะได้เดือนหนึ่งประมาณ3 ตัน แล้วราคาที่ทางบริษัทรับประกันได้อยู่ที่8
อ๋อ
บาทนะ
ครับผม
ก็จะได้เงินอยู่ที่เราก็8คูณ3ตันไปว่าจะได้เท่าไหร่เราคิดว่าเองดีกว่าตรงนี้นะจะอยู่ที่ประมาณ
ครับผม
20,000 กว่าบาทต่อเดือน
ครับผมนี่คือท่านประธานฟื้นนะครับซึ่งได้มองเรื่องของโกโก้พืชเศรษฐกิจถ้าเราปลูกแล้ว เราสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับสมาชิกเกษตรกรได้เพราะว่าโกโก้จะให้ผลผลิตในปีที่2ถึง3ของการปลูก
ครับ
หลังจากนั้นจะออกผลผลิตทุกเดือนอายุการเก็บเกี่ยวยาวนาน
อ่ะ
30-50 ปี
ครับ
และท่านประธานบอกว่าขอต้นละ3กิโลต่อต้นต่อเดือน
ครับ
แล้วถ้าปลูก1,000 ต้น ก็ 3 ตัน
3 ตัน ครับ
แล้วคูณด้วย8ราคาประกัน
ครับ
เป็นเงินรายได้ของพี่น้องเกษตรกรก็คิดเอารายได้ทุกเดือนลงทุนครั้งเดียวการดูแลไม่ยากในเรื่องของโกโก้ชอบอากาศร้อนชื้นและที่นี่ทางเพชรบุรีอากาศร้อนชื้นและมีความพื้นที่เหมาะสมกับการปลูกจะเห็นได้ว่าผลผลิตที่ออกมาและบริษัท
ครับ
JPY มารับซื้อนี้ทุกเดือนนี้ให้พิสูจน์แล้วว่า โกโก้ที่นี่ปลูกได้ และมีผลผลิตจริง นอกจากปลูกได้มีผลผลิตแล้ว เรายังมารับซื้อจริง ตามเกษตรพันธสัญญาที่สัญญาซื้อขายผลผลิตที่เราได้ให้ไว้กับเกษตรกร เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ถ้าสนใจปลูกโกโก้ขอแนะนำเป็นโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สันละอองศรีจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ และท่าน ประธานฟื้นครับ วันที่ 24-25 สิงหา
ครับผม
อาจารย์ดร.สันอาจารย์กนกเกตละอองศรีเจ้าของสายพันธุ์โกโก้ I.M.1 เจ้าของมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลตจะมาแนะนำวิธีการหมักโกโก้ที่นี่ จะให้สหกรณ์การเกษตรบ้านลาดเป็นศูนย์หมัก เป็นโกโก้เล็กแห้ง ก็คือเราไม่ส่งผลสุกไปที่มาร์คลินเราจะมาให้ แนะนำทางสหกรณ์การเกษตรบ้านลาดแล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกรที่เป็นผู้ปลูกได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ว่าวิธีการหมักโกโก้เป็นยังไงทำยังไงในวันที่ 24-25 สิงหานี้ทางอาจารย์ดร.สารอาจารย์กนกเกตและอองศรีก็จะมาสาธิตการหมักและนำวิธีการหมักการอบเมล็ดแห้งเพื่อนำเมล็ดแห้งส่งให้กับมาร์คลินช็อกโกแลตมาร์คลินฟาร์มนะครับก็แนะนำนะครับพี่น้องเกษตรกรครับในวันที่ 24-25 สิงหานี้ทางมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลตอาจารย์ดร.สารอาจารย์กนกเกตก็จะมาเปิดศูนย์หมักที่นี่มาสาธิตมาแนะนำวิธีการหมักเพราะฉะนั้นในความมั่นคงของพี่น้องเกษตรกรไม่ต้องกลัวว่า ปลูกแล้วไม่มีที่ขายปลูกแล้วขายไม่ได้ปลูกแล้วจะทำอย่างไรบริษัทไม่มารับซื้อเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่เราตอบโจทย์แล้วว่าเรามารับซื้อครับท่านประธานฟื้นครับบอกฝากพี่น้องเกษตรกรอีกนิดนึงครับบอกฝากเบอร์โทรถ้าสนใจติดต่อท่านเบอร์
086-127-9170 ครับ
ครับผมประธานฟื้นภูลสมบัตินะครับผู้ดูแลและรับผิดชอบโครงการส่งเสริมการปลูกโกโก้ I.M.1 ที่สหกรณ์การเกษตรบ้านลาดสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานฟื้นภูลสมบัติเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณท่านผู้จัดการสิริชัยจันนาถผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรบ้านลาดขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกร ที่อยู่ในเครือข่ายของสหกรณ์การเกษตรบ้านลาดทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุข และก็มีความสมหวังมีความเจริญก้าวหน้าในการปลูกโกโก้หรือว่าประกอบอาชีพใดก็ตามขอให้ประสบความสุขความสำเร็จทุกท่านสวัสดีครับ